สวย น้องคนนี้หรอ เขาชื่ออะไรอะคะ
น้องมิวค่ะ
ว้าว ชื่อแบบดูหวานมากแต่หน้าดู fierce มากเลย หน้าสวยอะแต่ว่าต้องบอกว่าแวบแรกที่เห็นเขาจุดเด่นของเขาคือดวงตานะคะทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับหรือว่า เอฟ ซี ของน้องคนนี้ต้องบอกว่า ดวงตาเขามีเสน่ห์มาก ตาไม่ได้โตแต่ว่า fierce อะคือไม่ได้โตแต่ก็ไม่ได้เล็กนะทุกคน คือกำลังดีอะตามันดูเฉี่ยวดู fierce ดูเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเวลายิ้มแล้วเขาดูน่ารักดูหวานนะ คนนี้นะเดาไว้ก่อนนะ ถ้าเขามีคู่จิ้นเขาต้องหวานกับเขาแน่เลย เพราะว่าหน้าเขา fierce ไงเขาดูเฉี่ยว มันก็จะเข้าทฤษฎีหยินหยางของเราไงทุกคนดังนั้นนะ คิดว่าถ้าเขามีคู่จิ้น คู่จิ้นเขาต้องเป็นแบบสาวหวาน คือไม่ได้แบบหวานหยดอะแต่ว่าจะต้องดูหวานกว่าเขา คู่จิ้นเขาน่าจะต้องแบบดูตาโตๆ ดูละมุน ดูแบบตะมุตะมิกว่านี้ เพราะว่าหน้าของน้องมิวอะโครงหน้าค่อนข้างชัด ทรงจมูกสวย คิดว่าปากจริงๆเขาไม่ได้ดูหนานะ แต่ว่าอาจจะแบบด้วยเมคอัพอะไรเงี้ยเขาจะมีความแบบทำให้ขอบปากกรอบปากเขามันดูชัด ดูอวบอิ่มอะฉันเสริมอีกนิดนึงนะ ฉันว่าคนเนี้ยถ้าเขามีคู่จิ้นใช่ไหม คนเนี้ยต้องปัดซ้ายหรือเปล่า หมอเดาว่าปัดซ้ายปัดซ้ายชัวร์ยังไงก็คอมเมนต์มานะ เดี๋ยวจะตามไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะ